ณตอนนี้แม่ออมอยู่ที่วัดป่าซ่อนแก้วนะครับ เลยถ่ายวิดีโอสวยๆมาให้เพื่อนๆชมกัน ครับนี่ไงครับความสวยงามครับประติมากรรม อันสวยงามของพระพุทธศาสนาของเรา ข้างบนยังไม่ขึ้นไปเลยครับบนเจดีย์ วันนี้วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบกันยา นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะมากเลย ครับ แม่ออมอยู่หน้าองค์อะไรนะ
ใส่บาตรก่อน
เป็น พระพุทธรูปนะครับปางอะไรไม่ทราบนะครับปางประธานพรนะครับ ซึ่งแม่ออมกำลังหา
หาเงิน
เงินทำบุญ ครับ เมฆสวยมากๆเลยครับ เมฆสวยลอยมา สวยงามมากเลยครับ มาที่นี่ต้อง ไปคัดกรองก่อนนะครับทุกคนต้องไปจะต้องไปคัดกรอง วัดไข้เสียก่อนครับถึงจะเข้าได้นะครับ
ถ้าถูกลอตเตอรี่จะพามาเที่ยว ตรงโน้นเป็นสวนอะไรคะ ตรงฝั่งโน้น
สวนสุกัญญา
<laughs>
หนองคู
จ้า
เม็ดแม่นนกยุ่งมาเฮ้ย
ไหน
โอเคครับเอาภาพสวยๆงามๆมาให้
อ๋อใช่ใช่ใช่
ชมแค่นี้ก่อนนะครับ
บ๊ายบาย